สวัสดีนะครับ สวัสดีเช้าๆวันจันทร์นะครับ วันนี้ก็ นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ก็จะรีวิวไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภอประจักษ์ อะไรอ่าประจักษ์ศิลาอุดรธานีเนี่ยนะครับอำเภอประจักษ์นะครับ บริเวณแถวแถวหนองประจักษ์ศิลาอะไรเนี่ยนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับก็วันนี้นะครับผมจะไปส่งเจ้าคันนี้เลย Toyota Vigo นะครับ คันนี้ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ เหมือนกับทุกๆคันนะครับ วันนี้ลูกค้าก็คือ ไม่ได้มาดูรถเลยนะครับ ก็คือมั่นใจกับทางร้านจริงนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์มั่นใจแค่ไหนนะครับ ไม่มาดูรถโอนมัดจำให้เราไปจัดไฟแนนซ์ที่นู่นได้เลยนะครับ ที่บ้านคันนี้สีเดิมทั้งคันน็อตฝาไม่ขยับนะครับ เดิมทุกชิ้นการันตีได้นะครับ มีแม้แต่รอยลักยิ้มตรงรอยบุบตัวด้านท้าย เราก็ไม่เคยแตะต้องให้ลูกค้านะครับ เปลี่ยนล้อแม็กยางใหม่ ยางดีสี่เส้นให้เลยนะครับ ฟิล์มประหลอดสวยๆ อะไรทุกอย่างนะครับ เราเก็บงานเก็บรายละเอียดแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้สวยมากนะครับ ก็พร้อมนะครับ พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ก็จะมีแค่รอยลักยิ้มอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เป็นสีเดิมนะครับ เดิมทั้งคัน ตัวนี้นะครับเป็นสติกเกอร์เดิมที่เขาลอกออกนะครับ มันจะมีรอยตัวนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลูกค้าก็ซื้อสติกเกอร์ตัวใหม่มาติดแต่ว่าด้านล่างได้นะครับ เพื่อจะให้ ดูดีขึ้นนะครับ มันมีแค่ตำหนิแค่ตัวนี้นะครับ ก็ถามว่าลูกค้านะครับ สติกเกอร์ก็ตัดใส่สวยแล้วนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่า สวยจริงนะครับ การันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยจริงๆครับ ลูกค้าสนใจก็ติดตามได้ในนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับจะกำลังจะเดินทางไปแล้วนะครับ ดูคลิปนะครับ ดูดูต่อจากนี้ไปนะครับ ว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจริงไหม หลังจากที่ดูคลิปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดีแล้วก็เราก็ออกเดินทางกันเลยนะครับไปนะครับ พร้อมแล้วก็ไปดูคลิปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็เดินทางกันเลยครับ ก็เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ จะไปส่งมอบที่อุดรธานีนะครับอำเภอหนองประจักษ์นะครับ ก็อำเภอประจักษ์อะไรเนี่ยแถวหนองประจักษ์อะไรนะครับ อำเภอประจักษ์อะไรนะแถวอุดรธานีเนี่ยนะครับ ก็คือ จะไปส่งมอบให้ลูกค้า เราก็เตรียมรถนะครับ เตรียมถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังปล่อยน้ำมันเครื่องให้นะครับ ช่วงลงช่วงล่างสวยด้วยนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ ตามที่ผมรีวิวเลยนะครับคันนี้นะครับ ก็ช่วงลงช่วงล่างนะครับ ห้องคงห้องเครื่องนะครับ เปลี่ยนฝาครอบลงครอบวาล์วอ่ากันน้ำมันเครื่องซึมให้เรียบร้อยนะครับ ก็ไปที่เรียบร้อยนะครับ เหลือแค่ล้างอัดฉีดนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ ล้างอัดฉีดเสร็จแล้วผมก็จะทำการไปส่งมอบนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเกียร์ให้ลูกค้าอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำให้นะครับสำหรับลูกค้า รีวิวในครั้งเดียวจบไปเลยนะครับ รีวิวตั้งแต่เริ่มต้นจะออกไปส่งมอบตอนนี้ ให้ดูการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ หลังจากที่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จผมก็ออกเดินทางเลยนะครับ ก็ เราจะตัดต่อคลิปนะครับ ก็ไปเลยนะครับ ว่าไปส่งบ้านลูกค้าไปยังไงกันนะครับ ก็ติดตามชมกันได้นะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตตอนนี้คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ โอเคครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางกันเลยครับ ก็มุ่งหน้านะครับเข้าสู่ ออกจากขอนแก่นแล้วนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ไปเส้นทางถนนหมายเลขสองนะครับมิตรภาพนะครับ ก็จะไปที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วิ่งเป็นร้อยนะครับร้อยกว่าก็ขับถามว่าขับดีไหมนิ่มมากนะครับพวงมาลัยไม่สั่นนะครับ ก็ตามที่รีวิวให้ลูกค้าได้ดูเลยบอกว่าเครื่องดีช่วงล่างดีแน่นอนนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ วันนี้ไปส่งที่จังหวัดอุดรนะครับ อีกสองวันก็จะไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่ เอฟ ซี ทางด้านจังหวัดเชียงใหม่ก็ไม่ได้มาดูรถอีกเหมือนกันนะครับ ก็จบเงินสดนะครับ ส่วนคันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์นะครับ เราก็บริการถึงหน้าบ้านเลยนะครับไปนะครับ ขับดีๆสบายๆนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ หลังจากที่ออกมาจากขอนแก่นนะครับ เดินสักพักนะครับ ก็อุปสรรค ชิ้นใหญ่ก็คือฝนนะครับ ข้างหน้ามืดครึ้มมาเลยนะครับ ล้างรถใหม่ๆเอี่ยมๆก็คงจะไม่รอดนะครับ วันนี้ก็คงจะมีแต่คราบ ฝนตกนะครับ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยคือมืดครึ้มเลยนะครับ ก็คืออุปสรรคหน้าฝนนะครับ ในการส่งมอบรถก็คือฝนตกครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ อ๋อนะครับ ไปเลยนะครับพี่ นะครับตอนนี้ก็เหลืออีกระยะทางประมาณสิบห้ากิโลนะครับ ก็ถึงบ้านลูกค้านะครับ ตาม จี พี เอส เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ปักหมุดไว้ใน จี พี เอส นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่เส้นทางในหมู่บ้านนะครับ เข้ามานะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ ก็ตามเส้นทาง จี พี เอส นะครับ ที่ลูกค้าส่งมาให้นะครับ เราก็ไปเรื่อยๆนะครับ ดูนะครับลำบากขนาดไหนนะครับ ก็เราก็มาส่งลูกค้านะครับ ดูนะครับ ลูกค้านะครับ ถนนนะครับ เนี่ยนี่คือถนนของบ้านไปบ้านลูกค้าจริง ๆ นะครับ อันนี้ไม่ใช้อ่าถ้ารถเปื้อนก็อย่าว่ากันนะครับ ก็ดูถนนนะครับที่เราไปนะครับ เส้นทางก็จะค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับขรุขระบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่เราก็บริการส่งให้ลูกค้านะครับ เพราะลูกค้านะครับ ทุกคนมีน้ำใจนะครับ ให้ค่าบริการน้ำมันมานะครับ ผมก็ต้องดีใจที่ไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ รถเปื้อนลูกค้าก็สามารถล้างได้นะครับ แต่รถต้องการันตีว่ารถดีรถสวยนะครับ เพราะว่าลูกค้าก็ไม่ได้มาดูรถนะครับคันนี้นะครับ ก็ใกล้จะถึงบ้านลูกค้านะครับ อีกสองกิโลก็จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เลยถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูว่านี่ลำบากแค่ไหนนะครับ เรามาส่งมอบให้แต่ละคันนะครับ เราก็ยินดีนะครับ เพื่อ อ่าลูกค้าจะได้ใช้รถที่ดีๆนะครับ ในการสัญจรไปมานะครับ นะครับเอา ก็ถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวลงไปสวัสดีลูกค้ากันดีกว่านะครับ ก็มากับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้เลยนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวพาลงไปนะครับ ก็อันนี้ก็สวัสดีลูกค้ากันก่อนเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้หันนะครับ ลูกลูกค้าอยู่ต่างประเทศนะครับ โอเคนะครับ
โอ้ย ว่า
นะครับ สวัสดีครับ ตาครับ สวัสดีครับ ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะสวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่นู่นเลยนะครับ ฝนตกครับ <laughs> ก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ คันนี้นะครับ เป็น Toyota Vigo นะครับ สี่ประตูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่า ให้คุณตาคุณตาดูรถก่อนเลยนะ ดูรถก่อนเพราะว่า ลูกชายซื้อผ่านทาง YouTube ไม่ไม่ได้เห็นรถนะครับ ก็ จะให้ดูรถกันก่อนเลยนะครับ เราค่อยสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับ เบิ้งรถก่อนนะครับเด้อสวัสดีทุกคนนะครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะครับมาชม
ชมรถก่อนชมรถก่อน
ครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าชมรถแล้วก็ค่อยมารอพี่ธนยศมาถ่ายคลิปกันต่อครับ ตอนนี้นะครับ ก็ทำตามเหมือนเดิมครับ ประเพณีไทยนะครับ ต้อนรับรถไม่ใช่ว่ารถมือหนึ่งมือสองนะครับ ก็ทำการประเพณีเหมือนแม่ย่านางเหมือนเดิมนะครับ ก็คุณพ่อเป็นคนที่ทำประเพณีให้นะครับ ตอนนี้เลยลูกค้าเรา
มา
นะครับ
มาฮอดหม้องที่หม้องเซา
มาหอดมองอยู่มองเศร้าแล้วให้มาค้ำมาคูนเด้อบัดนี้
อืม
บ่ให้มาผานเด้อ
ให้มาค้ำมาคูน
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อครับ อ่า ผมแนะนำตัวตัวจะปลูกที่ตัวนี้ครับ เอาเอาเอาออกมาพี่ครับ เพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวมันเป็นแพร่แต่ครับ เดี๋ยวมันจะ
อืม
ล็อก มันจะล็อกด้วยพวงมาลัย
อืม
ปลูกไปทางนอกไปเนาะ
เออบอกแน่ลูกหลาบอกแน่
เอาออกกันนะออกกันนะออกกันครับ เดี๋ยวเลื่อนว่า
นี่ละ
ครับ อ่าเอาลงมาตำนี่ครับ ตัวนี้ครับ อ่า ถ้าใส่ตัวนี้ปุ๊บ
เออบอก
มันจะล็อกพวงมาลัย
เออบอกเออบ่ฮู้จักบอกแน่ลูกหล่ะเออต้องบอก
งานครับ โอเคครับ
ดีฮู้จักแนะนำบอกลูก
ไม่เอาครับเอาตัวลงลงเลยครับ อ่า ครับ เอาลงได้เลยนั่นแหละครับ ตัวนั้นแหละจะพอดี ครับ
อืมมาฮอดเรือนฮอดซานก็ให้ค้ำให้คูณ
ถึงบ้านแล้วนะครับ ก็
ได้ก็ให้โชคให้หมาน
ขอให้โชคให้ดีนะครับร่ำรวยร่ำรวยขึ้นนะครับ
อืม
น้องชายที่อยู่ต่างประเทศก็
เงินคำกำแก้วก็ไหลมาเทมา
ขอนะครับ ขอให้ร่ำรวยขึ้นนะ
โชคมาแล้วล่ะมาค้ำมาคูน
มาค้ำมาคูณ
อ่าฮะ
ให้โชคให้หมาน
นี่ก็อาจารย์เพิ่นก็ให้มาพร้อม
อ่าฮะ ของพระอาจารย์เพิ่นนะครับ
ไม่ก็คุยกับอาจารย์เพิ่นเพิ่นไว้เพิ่นนี่
แม่นครับ
ให้ไว้เพิ่น
บัดนั้นจั่ง
ขามัดนี่แหละครับซ้ายขวานี่ก็ได้แม่นมัน
เจ้าของจั่ง เขามาแล้วก็จั่ง
นั่นครับ
นั่นละ
เด้อ ให้ค้ำให้คูณเงินคำกำแก้วก็ให้หลังมาเทมา
ให้มาค้ำมาคูน
เงินคำแก้วให้เต็มถุงล้นไถเด้อ
นี่นะครับก็เสร็จ พี่ธนยศไม่มานะครับยังไม่ได้ออกมาออกกล้องนะครับเราก็ <laughs> ถ่ายก่อนก่อนเลยนะครับ
มาตั้งแต่คน มาแต่คนขับจะเมา
<laughs> ก็นะครับก็จะว่านะครับ เมาไม่ขับนะครับ ก็เหมือนกันประเพณีนะครับ ถ้าเมาแล้วไม่ขับนี่ก็ปลอดภัยทุกครั้งนะครับ ก็ถ้าเกิดลูกค้านะนะครับขอบคุณคุณแม่นะครับ
ขึ้นไปนั่งซะก่อนยังผูก
บ่ขึ้นก็ได้ดอกเฒ่าข่อยนะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นยายขาบ่ค่อยดีอ้าว
<laughs> อ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวออกของไป
อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ มันติดครับโอ้ผมออกมา
ออกแล้วบ่ลูก
แล้วนะครับ
เอาเอาใส่เอาใส่ให้อยู่บ่
ได้ใช่ผัวได้
แน่นครับได้ครับมัดนะครับซ้ายขวาครับพ่อแม่คือมือซ้ายมือขวาครับให้เพิ่นนะครับ
อืม เอ อ
มาได้ที่ผูกให้คน ผูกให้คน
นี่นะครับ ขอบคุณนะครับสาธุสาธุนะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็ไปถามว่าสวยไหมนะสวยนะครับ ก็เดี๋ยวมาถามลูกค้ากันนะครับ ว่าการซื้อรถเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่น้องสาวนะครับอ่ะถามหน่อยนะครับกับว่าคุณแม่นะเป็นยังไงบ้างกลัวโดนหลอกไหมซื้อรถกับเดน
จ้า
กลัวอยู่นั่นแหละพ่อก็จะเว้าอยู่แล้วเนาะ
ค่ะกลัวก็กลัวอยู่จ้าแต่ก็เบิ่งคลิปหลายคลิปมาแล้วคือกันจ้า
เออ ยินทางไล่เนาะ
อ๋อทางไลน์นะพ่อ
มันเคยได้ยินข่าวมาหลายๆ
เออ
แม่ครับ
อันถือ
อืม
ของ
มาหลายๆก็จะมาถือลูกเต้าเถอะให้
อย่าให้มาเถอะลูกเต้าโต
มา
ถูกต้อง
ไว้
แล้วก็ให้มาค้ำมาคูณ
ครับถูกต้อง ครับ ก็หมายถึงว่าก็คือรถนะครับลงตามด้วย Facebook บอกได้เลยว่า Facebook ถ้ามีแต่รูปราคาถูก อย่าไปเชื่อ
จ้า
ถูกหลอกเยอะนะครับ อย่างอาออกข่าวเมื่อกี้นี่ก็ว่าอยู่สารคามเห็นบ่ม
แม่นี
มีแต่ว่าโพสต์รูปขาย ราคาถูกจริงครับ แต่ถามว่า สมมุติว่ารถคันเนี้ย ไปลงขายแสนเจ็ด ลูกค้าจะเชื่อไหมคนคนว่าของถูก
อืม
ก็ไปซื้อ แต่ที่จริงมันไม่ใช่ มันราคาสองแสนอัพขึ้นอยู่แล้วสองแสนกว่าขึ้นอยู่แล้วนะครับ มันก็เป็นราคาของมาตรฐาน การซื้อรถก็ต้องระวังนะครับ ศึกษาดูก่อนนะครับ ลูกค้านะครับ อันนี้ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณเอาเป็นไงฝากหน่อยนะ ฝากหน่อย ฝากหน่อย ฝากพี่หน่อยว่าไง
ฝากกดติดตามด้วยจ้าจ้าของ ของอันนี่ไอไออิหยังก็
นิพนธ์ออโต้คาร์
นิพนธ์ออโต้คาร์จ้าเพราะว่าแฟนติดตามมาสองปีแล้วจ้า
อ่า
จ้า
อ่า เป็นไง สวยตรงปกไหม ถามจริงตรง
จ้าสวยตรงปกอยู่จ้าแล้วก็รีวิวตรงปกหมดทุกหม่องเลยจ้า
ครับขอบคุณนะครับลำดับนี้ก่อนจากกันไปนะ
จ้า จ้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อนะขอบคุณป้าด้วยนะครับ
สวัสดีสวัสดีความสุขความเจริญ
นะครับอ่ะขอทำพิธีต่อรดน้ำมนต์ต่อได้เลยนะครับ
เอา
นะครับ
ได้โอนให้พ่อหรือบ่
ตัวไหนครับ อ๋อโอนเป็นชื่อเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วครับ
โอนให้พ่อ
ก็คือเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นชื่อของน้องผู้ผู้ครอบครองเป็นคนนี้และ
เออเอา เออ
ผู้ถือกรรมสิทธิ์เป็นของธนาคารเกียรตินาคิน เดี๋ยวเขาถ้าผ่อนหมดงวดปุ๊บ เดี๋ยวก็ไปรับเล่มกับธนาคารเกียรตินาคินได้เลยครับ อ่า นี่นะ นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่อำเภออำเภออะไรนะ
อำเภอประจักษ์
อำเภอประจักษ์นะครับ รู้แล้วอำเภอประจักษ์นะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ทำที่เลยล่ะเอ้ย
ต่อครับค้ำคูณค้ำคูณร่ำรวยร่ำรวยนะครับ แล้วเจอกันนะครับเก็บสำหรับคลิปของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้นะครับ จบไว้ที่เท่านี้ก่อนนะครับก็ขอให้ลูกค้าร่ำรวยร่ำรวยด้วยกันนะครับ
เอาคนแม่แล้วพวกก็เป็นหยัง
อืม หาอยากหาเงินหาคำได้ใช้เป็น ได้โชคได้หมาน
เอาแม่มา